สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราสองคนนะครับลุงกับป้านะครับอยู่ที่จังหวัดแพร่นะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเที่ยววัดกันนะครับ EP นี้ ซึ่งมาจังหวัดแพร่นี่ก็ต้องไปนี่แหละครับ
อีก 500 เมตรเลี้ยวขวา
วัดพระธาตุช่อแฮนะครับ ใครมาแพร่แล้วไม่ได้มาที่วัดนี้ก็เหมือนไม่ได้มาแพร่แล้วครับ วัดพระธาตุช่อแฮนี่เป็น วัด พระธาตุประจำปีเกิดของคนเกิดปีขานนะครับทุกคน ไปครับ เดี๋ยวเสร็จจากวัดพระธาตุช่อแฮเราจะไปต่อกันที่วัดนาคูหานะครับ ซึ่งว่ากันว่าวิวสวยมากครับที่นั่น
เลี้ยวขวา แล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
เนี่ยนะ ข้ามพอของตรงนี้ลงเนี่ยนะ สงสัยจะใช่ เนี่ยเขาจอดรถตรงนี้ อุ้ยข้างในนั้นก็ได้นะ
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
นะครับเรามาก็เดี๋ยวเราจะเข้าไป บูชาพระในพระอุโบสถก่อนนะครับ ครับนี่เราเข้ามาที่พระอุโบสถนะครับ อ๋อด้านนี้
ก็มีลิฟต์ด้วย
ฮะ
ก็มีลิฟต์ด้วย
ขึ้นไปไหนอ่ะ
ก็ขึ้นจากข้างล่างขึ้นมาตรงนี้แหละ
วันนี้เป็นช่วงวันเข้าพรรษานะครับ คนก็จะเยอะนิดนึงนะครับนี่ครับภายในโบสถ์นะครับก็คนเยอะนิดนึงครับ
นี่
เรามีหลวงพ่อทันใจวัตถุมงคลมอบให้กับญาติ บุญนี้สำเร็จได้ด้วยการอนุโมทนาเราจึงขออนุโมทนาบุญ ที่มีความประสงค์อยากจะร่วมบุญ
นะครับ ออกจากโบสถ์เราก็จะมาต่อกันที่ องค์พระธาตุช่อแฮนะครับ ซึ่งอยู่ด้านหลังของพระอุโบสถนะครับ ใกล้ๆกับพระอุโบสถนั่นแหละครับนะครับ ซึ่งตามประวัตินะครับ วัดพระธาตุช่อแฮนี่ก็สร้างเมื่อสมัยพระมหาธรรมราชาธิราชนะครับ มีลักษณะเป็นเจดีย์ทรงแปดเหลี่ยมนะครับ เป็นศิลปะสมัยเชียงแสนนะครับ เป็นที่ประดิษฐานของพระเกศาธาตุและก็พระบรมสารีริกธาตุนะครับ ในส่วนของพระศอกข้างซ้ายของพระพุทธเจ้านะครับ ซึ่งเราก็ ใช้ดอกไม้ธูปเทียนนะครับ แล้วก็มากล่าวคำอธิษฐานนะครับ ซึ่งเขาจะให้ ทุกคนนะครับเวียนรอบองค์พระธาตุนะครับ เวียนทางด้านขวานะครับ3รอบนะครับ จุดเทียนว่ะ หลังจากที่เรากราบไหว้องค์พระธาตุช่อแฮเสร็จแล้วนะครับ เราก็เดินทางกันต่อที่ วัดนาคูหานะครับ ซึ่งอยู่ที่หมู่บ้านนาคูหานะครับ ซึ่งก็ไม่ไกลจาก วัดพระธาตุช่อแฮนั้นนะครับ วัดนาคูหานี่ก็เป็น วัดที่มี บรรยากาศดีมากครับ ว่ากันว่า เป็นโอโซนที่ดีที่สุดติดอันดับ1 ใน 7ของประเทศไทยเลยนะครับ
ที่ไม่ได้ร่มมากมา
เราไปดูครับเนี่ยครับดูบรรยากาศบริเวณวัดนะครับ เข้ามาด้านวัดนะครับ ก็จะเจอ ป้ายบอกทางนะครับ เดินเข้าไปก็จะด้านขวานะครับ ก็จะเจอกับองค์พระอุโบสถนะครับ ถัดจากองค์พระอุโบสถไปก็จะเป็นเจดีย์นะครับ สีขาวนะครับ ซึ่งกำลังทาสีนะครับ ก่อสร้างยังไม่เสร็จนะครับนี่ครับ สวยงามครับ แล้วมองตรงไปจากองค์พระเจดีย์นะครับ ก็จะเจอกับ หลวงพ่อทันใจนะครับ หรือทางชาวบ้านก็จะเรียกว่า พระเจ้าตนหลวงกลางนานะครับ ไปเดี๋ยวเราจะไปเดิน สะพานไม้
ข้าวของเหลือง
มันต้องมาตอนที่มีข้าวนะ
อืม
นี่ข้าวเก็บไปแล้ว
ตอนนี้ค่ะ
ใช่ เฮ้ยนี่ก็กำลังทำนี่ไงกำลังทำ
ข้าว นะ
ตอนเรามานี่เป็นฤดูที่ชาวบ้านนะครับเก็บเกี่ยวข้าวไปแล้วนะครับ กำลังจะทำนารอบใหม่นะครับ แต่ถ้าเรามาช่วงที่ข้าวสีเขียวนะครับ จะสวยงามมากครับเป็นนาขั้นบันไดนะครับ สะพานไม้นี่ก็มีความยาวประมาณ300 เมตรนะครับ ทอดตัวยาวผ่านท้องทุ่งนานะครับ ไปสู่ ตีนเขาด้านเบื้องหน้านะครับ เป็นสะพานไม้ไผ่สานนะครับ ขัดแตะนะครับ นะครับพอเดินไปแล้วหันกลับมามองด้านหลังนะครับ จะเห็นความสวยงาม ขององค์พระพุทธรูปสีเหลืองอลามนะครับ ตัดกับสายหมอกนะครับ หลังฝนตกนะครับทุกคนสวยงามมากครับทุกคน